วิวไปสังขละดูเป็นยังไง วิวร้อยล้าน พันแตงกวาแตงล้านแตงไทย สวยหรือเปล่า
ว้าว
ย้อนแสง
ฟังได้
จอด
ขากลับลงนะเดี๋ยวไปเจอกันบนยอดเนินนะ
เขาหยุดตรวจ
มีกิโล
ถึงแล้วค่ะเจดีย์พุทธคยาสังขบุรี กราบสักการะเจดีย์เพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะ ข้างๆก็จะมีของขายของฝากนะคะ เดินชมดูว่ามีอะไรบ้าง ส่วนมากก็จะเป็นของพื้นบ้านแถวนี้แหละเนาะ จักสานก็มี เครื่องอะไรก็มีดูสิเยอะแยะเลย เสื้อผ้าของมอญชาวมอญเนาะ มีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ แต่ก็อยากได้อยู่นะ แต่ก็ซื้อไม่ได้ โอ้ยทางมา สุดฤทธิ์สุดเดช สงสารรถเนาะ ถ้าซื้อก็จะเพิ่มน้ำหนักให้รถอีกอะ แค่มาถึงก็โอ้ย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์แล้ว ช่วงที่มาแถวนี้คนก็บางตานะคะ ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ เจดีย์สีทองอลามโดดเด่นเป็นแบบจำลองของ เจดีย์พุทธคยานเลยนะคะ ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้ สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่ได้รับแรงบันดาลใจจากเจดีย์พุทธคยานที่อินเดียค่ะ บรรยากาศสงบ เงียบดี แล้วก็สวยงามด้วยธรรมชาติของสังขบุรีค่ะ สะท้อนความเชื่อของชุมชนชาวมอญ เจดีย์แห่งนี้ถือเป็นศูนย์รวมจิตใจของชาวมอญในพื้นที่เลยนะคะ เดินมาถึงประตูตรงนี้ค่ะ ตอนแรกว่าจะเข้าพอดีไม่มีใครเข้าเลย เห็นมีแต่ พวกมอญเนาะ เราก็ไม่รู้ว่าเราเข้าได้หรือเปล่า ก็ไม่ค่อยรู้เรื่องกับเรื่องพวกนี้ก็เลยไม่ได้เข้าไป มาเห็นแค่นี้ก็ถือว่าเป็นบุญตาแล้วเนาะ สาธุ พอดีผ่านมาพอดีว่าจะไปหาห้องพัก วันนี้ได้มีโอกาสมาที่ถนนคนเดินสังขบุรีค่ะสงสัยเขาจะมีงานเนาะเห็นเขาเขียนว่าถนนคนเดินสังขบุรีครั้งที่ 13 โชคดีมากที่ได้มารับชมการแสดงของน้องๆชาวมอญ บอกเลยว่าสวยงามและประทับใจมากค่ะ เหมือนได้สัมผัสวิถีชีวิตและวัฒนธรรมที่สวยงาม ใครยังไม่เคยมาต้องลองมาสักครั้งนะ เป็นประสบการณ์ที่ห้ามพลาดจริงๆเลยค่ะ โอ้ยดนตรีเขาเนี่ยโอ้ยมันมากเลยอะ ยืนดูไปก็อดโยกตามไม่ได้เลยเนาะ ตลาด ตรงนี้ก็โอ้โหของขายเยอะมากเลยค่ะ มีทั้งของไทยและของมอญนะคะ แต่ก็ไม่กล้าลองกินหรอกกลัวซื้อมาแล้วจะกินไม่ได้เนาะ เห็นลูกสาวบอกว่าอยากกินอะไร จิ้มจุ่มอะไรของ มอญเขามีชื่อ ยายก็เรียกไม่ถูกเนาะ ยายก็เลยบอกว่ายายไม่กิน ถ้าอยากกินก็กินเลย นี่แหละ เดินไปเดินมายายก็ได้พวกผัดกะเพราหมูกรอบเหมือนเดิม เพราะยายไม่ค่อยกล้าลองของใหม่ๆอ่ะ กลัวซื้อมาแล้วกินไม่ได้เสียดายตังค์เนาะ โอ้ยกว่าจะหาได้แต่ละบาทเนาะ นี่ ก็เดินแยกย้ายกันไปหาซื้อกินเลย ซื้อแล้วก็ไปนั่งกินที่ห้องพักกันเนาะ ข้างล่างเขาจะมีที่นั่งกินกันอ่ะ ยายก็ได้ข้าวกล่องนี่แหละ แต่ละคนก็มาซื้อมาจอยๆกัน เดินวกไปวนมาก็เนี่ยเขาก็แสดงกันตลอดเลยนะ เปลี่ยนเป็นชุดนู้นชุดนี้ เก่งจริงๆเลย น่ารักด้วย โอ้ ดนตรีเขาแต่ละเพลงนี่มีแต่ มันๆนะ ดูไปก็ยิ้มไปอ่ะ โอ้ ไม่ดูลูกเต้าใครเนาะ เก่งจริงๆเลย มันแสดงอย่างนี้ดู มีแต่ตัวเล็กๆ ไม่มีอ้วนเลยนะ แสดงกันเก่งมากเลย คนดูก็เหนียวแน่นนะ บางคนนี่ตั้งหน้าตั้งตาดูจริงจังมากเลย พอดูเขาผอมแล้วเรามาดูหลานตัวเราเองดูซิว่าโอ้ย ตรงนี้ก็จะมีความสามารถของแต่ละคนเนาะ เหมือนหาทุนการศึกษากันน่ะ กล้าแสดงออกตั้งแต่เด็กเลยนะ โอ้ เก่งจริงๆ รู้จักทำมาหากินตั้งแต่เล็กแต่น้อยแล้วลูกๆเอ้ย เนี่ยคนนี้ดูควงจาน ตอนแรกก็คิดว่าเขาติดกาวหรือเปล่านะ ยืนดูสักพักหนึ่ง เอ๊ะ ดูซิจะล่วงหรือเปล่า สวยด้วยนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่รู้ เนี่ย พอโยนไปโยนมา อ้าว ไม่ใช่นี่ ไม่ได้ติดกาวนี่ โอ้ เนี่ย เก่งด้วยนะ รับได้ด้วย โอ้ เขาคงทำประจำเหมือนมายากลเหรอเนาะ หรือยังไงดูแต่โอ้งง ไอ้วะ ยืนรอนานมันเสร็จนาน
ยืนรอให้ก็ได้
สดๆร้อนๆเลย
<laughs>
ทำไม อ๋อ เดินไปเดินมาก็ได้มาเจอน้องๆตัวเล็กๆกำลังวาดรูประบายสีอยู่อย่างตั้งใจเลย เห็นแล้วชื่นใจมากเลยอดอมยิ้มไม่ได้เลยอะ ความน่ารัก10เต็ม10ไม่หักเลยนะ เก่งกันขนาดนี้อนาคตต้องเป็นศิลปินตัวจิ๋วที่ยิ่งใหญ่แน่นอนเลย ยืนดูสักพักก็รู้สึกชอบน้องโอลานวาดภาพรูปปลาคาร์ฟอะ เลยอุดหนุนน้องไปหนึ่งภาพค่ะ ยืนรอเดินวนไปวนมาหลายรอบก็ไม่เสร็จ น้องตั้งใจมากเลย ดูงานของน้องละเอียดจริงๆเลยอะ ขอให้น้องได้เป็นศิลปินมีชื่อนะจ๊ะ วันนี้ทรหดอดทนกันมากเลยค่ะ โอ้ยการเดินทาง คิดดูสงสารรถมากเลยอะ น้ำหนักทั้งหมด 5คนก็ประมาณเกือบ500อะค่ะ
6 โมงใส่บาตร พระกี่องค์
รวมของทั้งหมดด้วยนะ ชันก็ชัน โค้งก็เยอะ โอ้ยนั่งรถมานี่สวดมนต์ไหว้พระ บุญกุศลที่ทำมานี่คือว่ามารวมช่วยกันในครั้งนี้หมดเลยอะ ขากลับนี่ไม่รู้ยังไงนะ เพราะว่ามาแล้วก็จะเพิ่งคิดอะไรมากเนาะ ยังไม่ได้กลับ ตอนกลับค่อยว่ากันใหม่ ขนาดรถดีๆกว่าเราเขายังโอ้โห เจอรถสไลด์มารับเลยนะ ตลอดทางเลยอะ รถเสียรถน็อกกันตลอดทางเลยอะ โอ้ย มากันได้ยังไง รถนี่ก็เก่ง คนขับนี่ก็เก่ง โอ้ย สู้จริงๆเลย มาห้องพักก็ไม่ได้จองมาหาเอาดาบหน้า โอ้หากันหาไปหามาก็ไปเจอนั่นแหละ
เอาสิ
พุทธคยานั่นแหละ ก็เลยได้แวะ ไหว้สักการะข้างนอกอะเนาะ ไม่ได้เข้าไป ตอนแรกก็เกือบจะได้นอนเต็นท์แล้ว เต็นท์ก็เหมือนเต็นท์แบบว่าเหมือนของเล่นเด็กอะ เล็กๆอย่างนั้นน่ะ ก็เลยตัดสินใจลองมาหาดูในตลาดดูเผื่อจะโชคดีกับเขาบ้างเนาะ
แค่เดินทางไหนทางนี้เลย
พอมาถึงอยู่ใกล้ตลาดก็ไปถามเจ้าของห้องเขาดู โอ้ยโชคดีมากเลย เหลืออยู่หนึ่งห้อง
โอ้
หนึ่งห้องสองเตียงเตียงหนึ่งก็มี2ชั้น
อ๋อนี่รีสอร์ท
เขาก็บอกว่าถ้าอยู่ได้ก็อยู่เลย เขาคิดเป็นคนค่ะ เขาคิดเป็นเตียง ก็บอกเขาว่ามีน้องหมาด้วยนะ
เขามีทางเดินไหมเนี่ย
เขาบอกได้ไม่เป็นไร โอ้ย บุญกุศลที่เราทำมานี่ส่งผลตอนนี้จริงๆเลย
โอ้มันออกทางนี้ได้เพ่
หนุ่มๆ3คนเขาก็คงจะเหนื่อย เขาไม่ออกมากันเลย เขานอนกันค่ะ แม่ลูกก็มาหาของกินแล้วก็มาเซอร์เวย์ สะพานมอญก่อนเลยว่ามันเป็นยังไง พรุ่งนี้จะมาทางไหนกัน
แม่ทรหดทุกอย่าง
จะไปทางโน้นหรือจะมาทางนี้ ทางนี้ไกลไหม อะไรยังไงมาศึกษาดูก่อน
ทำไม่เป็น
มากัน2คนเมื่อกี้นี่ก็แวะตลาดมอญนะเขามีการแสดง
โอ้อันนี้ 20 บาท อ๋ออันบนน่าจะแพงกว่า
วัฒนธรรมของเขา ก็มันก็สนุกดีเนาะ ได้ดูอีกแบบหนึ่งทำให้เรารู้ว่า วัฒนธรรมเขาเป็นยังไงบ้างเนี่ย เช้าพรุ่งนี้แหละ จะได้มาใส่บาตรกันตรงนี้ค่ะ วันนี้ก็มา survey กันก่อน ว่าเป็นยังไงแต่ก็ไม่ค่อยเห็นหรอก ก็มารถเมื่อกี้นี่ซาเล้งเมื่อกี้นี่คนละ20 บาท ก็มีคนนะ เขาก็มาดูวิวดูอะไรกันเนาะ ไปมาถึงแล้วก็เดินเข้าไปดูด้วยกันว่าจะเป็นยังไงแต่ว่ามันมืดเนาะ ก็คงจะยังไม่เห็นอะไรเท่าไหร่ มันก็น่าจะเป็นตอนเช้าแหละ ถึงจะรู้แต่เราก็มาดูกันก่อนลาดราวว่าเราจะ มาทางนี้หรือไปอีกทางหนึ่งเพราะว่าที่ห้องพักอ่ะ เจ้าของห้องเขาบอกว่าถ้ามาตรงนี้ก็คือว่าต้องเดินไปฝั่งโน้น เพราะว่าเขาใส่บาตรฝั่งโน้น วัดเขาจะอยู่ฝั่งโน้น แต่เขาแนะนำให้ขับรถอ้อมไปอีกด้านหนึ่งฝั่งโน้น แต่ทีนี้มันไกลมาก สงสารรถด้วยเนาะอยากให้รถพักผ่อน แต่ตรงนี้มันนั่งซาเล้งมาก็คนละ20 บาท มันก็ไม่ไกลไง ไม่ไกลแต่เราก็ต้องเดินข้ามสะพานไปฝั่งโน้นไปใส่บาตรฝั่งโน้นไง แต่ฝั่งที่เราฝั่งนี้มันก็มีสะพานแดงด้วยนะ ก็ไม่รู้พรุ่งนี้จะเป็นยังไงแหละ คนจะเยอะแค่ไหนเราก็ยังไม่รู้เนาะ ไม่รู้มันจะโล่งแบบนี้หรือเปล่า ใส่บาตรก็น่าจะคนเยอะอยู่นะ ตอนแรกลูกสาว ว่าจะจองห้องพักแถวนี้นะ ถามดูนี่ โทรมาถามดูห้องพักเป็นแพอย่างนี้ในน้ำเลยเนี่ย แต่ทีนี้มันไม่มีว่างไง แล้วอีกอย่างตัวลูกสาวเองเขาก็บอกว่าเขากลัวเมา เขากลัวเมาแพ ชื่อแพแต่กลัวเมาแพ โอ้ยังไงเนี่ย ก็ดีแล้วแหละ ถ้าตรงนี้ก็คงจะแพงมากอะเนาะ เรามาเที่ยวแบบบ้านๆกันเนาะ วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่เต็มไปด้วยเรื่องราวสนุกๆและความทรงจำดีๆนะคะ ตอนนี้ก็ขอตัวไปพักผ่อนก่อนนะคะ เหนื่อยกันมาทั้งวันแล้วค่ะ ขอบคุณที่ติดตามจนจบนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ไปลองขึ้นไปดิ ไม่จะล้มเขาก็รับน้ำหนักได้ ไม่หักหรอกไผหนีมา ฮะ ให้ตาอูขึ้นไปก็ได้เพ วันนี้ จะได้นอนกันไหมวันนี้สลับเตียงกันเลย กระเป๋า เครื่องสำอาง น้ำหนักเยอะเว้ย โอ้ย ตายนอนเตียงชั้นบนไม่เป็น ตาย เกือบตก เออ อันนู้นก็น้ำหนักไม่ธรรมดานะ ลูกชิ้นมองอะไรวะ เออ พี่
ลองเปิดไฟไหม เปิดไฟไหม ลองเปิดไฟ ขึ้นไหม
เออ ลูกชิ้นไปไหนไป เตียงสองชั้น